น้ำหลาน
เอาใส่ล่ะ
นี่ดี
เอาลูกผู้ใด
ลูกลูกไส้
โอ้ย
เมียมันป่าเดียวผัวไม่ก็เลยมาถิ่มหลานเลยกูเลี้ยงกูก็เลยมีหลาน
ตี
เออกูได้ยินแต่ไทยบ้านนันตีเขาเจ้าเว้ากันว่าสมัยนี้เด็กน้อยสี่กันผู้เฒ่ามีลูก มันละแม่งความเพิ่นนี่หลีมาสืบเจ้าของไอ้หากีซีนมึง
เออ เอา มันซื้อว่าจังไดล่ะหลาน
ซื้อว่าบอกบอย
<laughs> เว้ยตุ้ม
อีหยัง
มันคือหนาไงแต่ละตุ้ม
เอา
มันคือเป็นตะยอกแต่ตุ้ม
เอามันก็เป็นตะหยอกต้นร้านกู
หยอกให้กูเบิ้งนะฮะกูอยากมีหลาน
กูหยอกเล็กหน่อยว่าเป็นตี
หยอกก็เป็นหยอกให้กูเบิ้งนะฮะเจ้ากูมีหลานกูสิได้จำไปหยอกนี่
เบิ้งกูสิหยอกเล็กหน่อยให้เบิ้งวิธีการหยอกเล็กหน่อยต้องหยอกหยอกให้มันหาวมันหันใส่เฮาเด้
เออเอาเอาหยอกให้กูเบิ้ง
ให้มันยิ้มใส่เฮาให้มันมีชีวิตชีวาตัว
อาเจ้ากูมีหลานกูสิได้จำนะ
เออเบิ้งกูสิหยอกสู้เบิ้ง จ้า บอยบอย ปากฮาจีซีมึงเบิกเงินกับบ่ได้ รับงานว่าสันเมื่อใดโดดอยู่คือจังกบนี้ เมื่อคืนพระกุยุงเพื่อแว่งไงขอนแก่นเมื่อนี้โดดมาอำนาจเจริญ เมื่อใดเมียบ่มาว่าสันนาแค่เงินตึงเงินตึงแต่ให้แต่ลูกน้อง เฮ้ยผัวแอนผัวแอน เนี่ยหยอกให้มันนำใจก็กูเนี่ย
โอ้หยอกจังซี่ตี
เออ
ไอ้เพื่ออีแอนเพื่ออี
เศร้า อีผีมึงแม่มึงก็คักด้วยน่ะ
โอ้ยเห็นว่ามึงคันมันคันกูว่ามันปวดเหี่ยวเล่นโต้งใส่เปิดเบิ่งกันน่ะ
เอาไปร้านกูปวดเงียวตี
เปิดเบิ่งเลยว่ามันแพมเพิร์ดเต็มละตีคันมันคักหลายน่ะ
คน คนขี้ลูกยาวๆอีหามึง
เออเปิดเบิ่งดิ
ปวดเงียวอีหลี
ดีเด้อดีเด้อ โอ้ โอ้ พูดล่ะ
สองหนึ่งจ้า
มันยังสองมันยังหนึ่งตรง
ใครหำสองหน่วยค่อยหนึ่ง
โอ้ป้ามันจักเดือนนี่เอา
สองเดือน
สองเดือนซ้ำนี่น่ะ
ขนาดสองเดือนกับซ้ำนี่สัวสองปีจะซ้ำไหนมันคือสภาพของเอาโลด กูยังคือยากน้ำหลานกูจะได้สัวมันใหญ่เป็นบาวมาสิบเก้าปียี่สิบปีมันจะเอาไปพลาดได้ใส่แล้วนี่ กูจะบอกสู่มึงฟัง
เออ
มันได้ยิเสียอีแนวมัน
อืม
แต่แต่กี่ก้อนกูจะได้พ่อบักนี่เด้อ เขามาหามกูแห่อ้อมแถวป้าติ้วแถวอำนาจนี่ล่ะ
โอ้ดี
เออ เพิ่งกูจะบอกสู่มึงฟังนี่หัวแดงๆใหญ่ๆนี่บ้านพ่อเวอร์นี่
เออ
อันนี้มันได้แนวทางบ้านดงบางพัฒนาได้นี่
หัวแดงๆนี่ต้อง
เออ
อันนี้เด็กจากหัวมันเด็กอันล่ำล่ำมาโคตรนี่เด็ก
เริ่มยังไงมาโค่นมันเนี่ย
เออ
อันนี้เดี๋ยวนี้มันเสียงเพ่ง
อันไข่หำนี่เด็กต้ม
น้ำปีกสิจ้า
โอ้ยไข่หำจะเดี๋ยวมันคือลูกบักตอน
ไปหลาไปนอนหลังไปนอนบ่อิ่ม
เออเงียวเลยมันก็สีนอนตัวเล็กหน่อยเนาะ
เออ
อ่ะมันนอนอ่ะมันนอนกูบาอยากนอนจะ